สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณครับสวัสดี ทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ มาเล็มเอาหญ้านะครับมีแผนกตัดแผนกเบรก ดูครับมาดูพี่ขวานครับแข็งแรงมากครับ แบกเต็มรถเลยวันนี้ แล้วก็มาพร้อม อ่า ขั้นเขียวขั้นเขียวนะครับมาตัดหญ้าให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ แล้วก็น้องพลาย ดาวทองมี แล้วก็ช้างทุกๆเชือกเลยนะครับนี่เรา วันนี้เราได้หญ้ามาเล็มเอาหญ้านะครับนี่เปียตรงนี้ วันนี้มาแต่เช้าตรู่เลยมาแต่เช้าตรู่เพราะว่าหญ้าตัดยากตัดยากเป็น อ่าจะขึ้นเป็นจุ่มจุ่มเป็นยอมยอมนะครับตัดทีละต้นสองต้นนี่นะครับเพราะว่า รถนะครับรถนี้ไปไกลไม่ได้ครับดูยางเล็กนะครับเป็นยางรถเก๋งครับ เพราะรถไม่มียางใส่นะครับก็ต้องรอเปลี่ยนยางก่อนนะครับเราถึงจะเดินทางไกลได้นะครับแล้วก็ไปตัดหญ้าหาอาหารนะครับมาให้กับพ่อใหญ่นะครับตอนนี้ก็กินหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียแก่ไปก่อนแล้วก็ อ่าเล็มๆนะครับเล็มๆตัดไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้แปลงนี้ก็ อ่าหลายไร่อยู่นะครับหลายไร่อยู่แล้วก็ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้เราก็หาได้รถใหม่มานะครับแต่ก็รอดูก่อนนะครับอ่าเขาให้เอามาใช้ดูก่อนนะครับนี่ แล้วก็ต้องรอดูยางนะครับยางนะครับแล้วก็โอเคนะครับนี่เครื่องดีมากเลย ครับ ก็โชคดีนะครับโชคดีนะครับที่ อ่าเจ้าของปางนะครับ อ่าเมตตาใจดีนะครับให้รถมาขนหญ้านะครับให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนี่ มานะครับแต่ก็ รอดูนะครับอ่า ยางนะครับยาง ยังเล็กอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะวิ่งเดินทางไกลได้พี่ควานเป็นยังไงบ้าง สู้นะครับ มาตรฐาน เหนื่อยนะครับเหนื่อยหน้าเหลืองหมดเลยนะเพราะว่าแบกไกลมากนะครับนู่นเลยนะครับนู่นพุ่มไม้นู่นเดินดูรอยนะครับรอย อ่าเดิน แบกหญ้ามาฝั่งนี้ก็หมดแล้วนะครับเหลือปล่อยๆแล้ว นี่นะเป็นจุ่มเป็นจุ่ม นี่ ก็ดีนะครับที่อ่าฝนแรงไปหลายวันนะครับตรงนี้ รถก็เข้ามาถึงได้ง่ายนะครับสะดวก เมื่อก่อนฝั่งแบกฝั่งนู้นเลยครับฝั่งต้นยางนะแบกไปขึ้นรถฝั่งต้นยางนู้นเลยไกลมากครับ เมื่อก่อนก็จะใช้ซาเล้งมานะมาตัดกันนะครับทั้ง สองคันเลยนะครับคันสีน้ำเงินกับคันสีขาวนะครับคันสีน้ำเงินก็เป็นของพ่อใหญ่ทองคูณสำหรับคันสีขาวก็เป็นของควานเอกนะครับมาคู่กับพ่อใหญ่ ลุงคนนะมาคู่กับลุงคนนะครับนี่ นะครับผมก็มาคู่กับพี่ควานนเรศเหมือนเดิมนะครับ อ่าแต่ตอนนี้นะครับก็มีรถนะครับมีรถมาก็บรรทุกไปได้อ่า มากกว่าซาเล้งอยู่นะครับแต่ว่าก็ ต้องเอาไปให้คุ้มนะครับ เพราะว่าน้ำมันนะครับเราก็เติมเติมต่างกันนะครับ แล้วก็เอาไปพอเท่าที่เอาไปได้ บรรยากาศยังครึ้มๆเลยนะครับคิดว่า ฝนน่าจะตก ในไม่ช้านี้แล้ว ดูนะครับดูเมฆฟ้า ก็ไปได้แค่นี้นะครับสุดๆนะไปเยอะเดี๋ยวนะครับรถจะ ไปไม่ไหว เต็มแล้วนะมัดเชือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะเดินทาง ถ้ามีคอกสูงๆนะก็น่าจะได้ใส่ได้เยอะกว่านี้กับยางนะครับยาง ยางอันนี้ยังเป็นยางเล็กอยู่ครับ ถ้าเปลี่ยนยางใหม่นะครับกับใส่คอกสูงๆก็เราจะวิ่งทางไกลนะครับแล้วก็ไปหาหญ้านะครับเราจะได้หญ้าแบบนี้มาให้ช้างกินบำรุงพ่อใหญ่ครับทุกวันนะครับนี่ถ้าหากว่าไปทางไกลได้ครับแต่ว่าปัจจัยหลักนะครับก็ต้อง เช็คยางนะครับแล้วก็กับต้องมีคอกสูงกว่านี้นะครับขนาดไม่มีคอกก็ยังได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับแต่หากมีคอกนะครับก็ ต้น ทดทุนนะครับ ทดแรงนะครับได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งนะเราไปครั้งหนึ่งต้องตัดได้มากินสองวันถึงสามวันนะครับก็จะได้มีเวลาว่างพักผ่อนนะครับนี่โชคดีแล้วนะครับตอนนี้ก็ มีรถนะมีรถ ใช้ให้ขนหญ้าให้กับพ่อใหญ่นะครับถึงแม้ว่า ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะวิ่งทางไกลนะครับแต่ก็ต่อเที่ยวต่อเที่ยวเราก็บรรทุกได้เยอะนะเยอะกว่าซาเล้งซาเล้งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ซ่อมแซมบำรุงครับนะป้านะพี่ควานขึ้นรถรอแล้ว เดินทางกันต่อ มาถึงแล้วนะครับหญ้าของเราวันนี้ครับ รอเสิร์ฟให้กับพ่อใหญ่ทองคูณครับนี่สำหรับแม่พูนทรัพย์นะครับนี่ก็ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะมาถึงก่อนเขานะครับนี่ กับอ้อมทองครับ เดี๋ยวนะครับต่อไปก็จะพาพ่อใหญ่มาอยู่ตรงนี้นะครับก็ ทำความสะอาดก่อนนะครับทำความสะอาดตรงนี้ให้สะอาดสะอาดก่อนแล้วก็พาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำนะอาบน้ำแล้วก็มาอยู่ตรงอาคารหลบแดดหลบฝนตรงนี้ อ่านี่นะ ถึงแล้วนะมาถึงแล้วนะ หาอาบน้ำเสร็จแล้วนะพ่อใหญ่ก็รอนะทำงานได้นะวันนี้มีหญ้ามีอาหารเสร็จเรียบร้อย รวมถึงแม่พูนด้วยครับกินอย่างสบายใจเลยนี่นะครับแม่พูน กินกินแม่พูนนะครับนี่ อ่า หญ้าเนเปียครับนานๆจะได้ทานทีนะครับนานๆจะได้ทานทีนะครับ ที่นี่นะสำหรับหญ้าเนเปียเราก็หาลำบากนะถ้าหากว่าไม่มีแปลงนี้ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเขา บริจาคเมตตาให้ช้างนะไปตัดมาให้ช้างกินนะทุกเชือกเลยนะก็คงจะหาลำบากนะสำหรับหญ้าเนเปียเขตนี้ แต่ว่าตอนนี้เราก็มีรถบรรทุกหญ้าแล้วครับ ง่ายสะดวกนะพร้อมที่จะไปตัดหญ้าเนเปียมาให้กับพ่อใหญ่ครับแล้วก็แม่ปูนนะครับแต่ว่า ก็ อ่ารอนะรอล้อก่อนตอนนี้ล้อล้อไม่สมกับรถเลยนะเพราะว่า อ่า เจ้าของเก่าเจ้าของเดิมครับเอารถยางเอายางรถเก๋งล้อรถเก๋งมาใส่นะครับล้อก็เลยเล็กนะครับยางก็เลยเล็ก ก็ ก็ต้องรอนะรอเปลี่ยนยางก่อนนะพร้อมกับอ่าใส่กระบะใส่คอกหลังคาให้บรรทุกได้เยอะกว่าเดิมนี่ครับ เพราะว่าปกตินะครับปกติเราก็ใช้ซาเล้งนะครับก็ต้องไปตัดเช้าเย็นนะครับเช้าเย็นทุกวันแล้วก็เวลาก็มีน้อยลงนะครับแต่ว่ามีรถกระบะนี้เราก็จะอ่า ก็จะมีสั่งสับปะรดมาไว้แล้วก็หาหญ้าเฉพาะช่วงเช้าตอนเย็นเราก็จะได้พักผ่อนนะครับพักผ่อนกัน อ่าเร็วนะครับพักผ่อนกันอ่า ไวนะครับ ตอนเย็นไม่ต้องไปตัดเพราะว่ามีรถกระบะบรรทุกหญ้ามาได้เยอะ นี่ครับน้องดาวก็อยู่ฝั่งนี้นี่นะครับกำลังอาบน้ำเลยนะพี่ควานถูขัดอย่างดีเลยก่อนที่จะเข้าทำงาน สงสัยอยากอยากจะกินหญ้าแล้วนะครับน้องดาว ว่าเห็นแม่พูนกับพ่อใหญ่นะครับยืนทานหญ้าอย่าง อ่าอร่อยอร่อยกันสองเชือกดูครับ ใหญ่มากนะครับดูแบบนี้ตัวใหญ่มากเลยนะแม่พูนซับ พ่อใหญ่ก็นี่นะ เดี๋ยวตอนนี้น้องอ้อมก็ยังไม่มานะครับอ้อมทองยังไม่เข้ามานะครับแล้วก็ รอนาน้องดาวทองนะครับ สุดนู่นเลยนะครับก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับทั้งสี่เชือกทั้งสี่เชือก ตัวสูงนะพ่อใหญ่ครับตัวสูงนะครบกำหนดตกมันแล้วแต่ก็ยังนะครับยัง อ่าไม่มีอาการที่จะมีน้ำมันไหลออกมาเลยนะพ่อใหญ่ แต่ว่าอาการที่แปลกๆกว่าเดิมนะแปลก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 กว่าเมื่อก่อนก็เริ่มมีบ้างแล้ว ก็รอดูนะครับรอลุ้นดูนะครับแล้วก็พ่อใหญ่ก็มีอาการน้ำตาไหลด้วยนะน่าจะปวดตานะฝั่งขวานะน่าจะเกิดอาจจะ อาจจะเกิดจาก อ่างานะที่อักเสบด้วยหรือเปล่าตอนนี้ก็ได้ติดต่อคุณหมอนะครับ ทางสหพันธ์นะครับก็ได้ประสานงานไปหา อ่าคุณหมอ อาจจะเป็นคุณหมอหนึ่งนะครับจะเข้ามาดูแต่ว่าคุณหมอว่า ไม่ไม่ได้มาเลยก็น่าจะประมาณ อ่าสองถึงสามวันนะครับอาจจะมีคุณหมอโทรมาทำอาการแล้วก็จะเข้ามาดูอาการให้กับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับรวมถึงมาดูน้องกำไลด้วยน้องกำไลเป็นฝีกลางหน้าผากเลยนะครับก็ มาดูนะครับตรวจสุขภาพทุกเชือกเลยนะครับเชือกไหนที่มีอาการไหนคุณหมอก็จะมาดูให้ก็ได้แจ้งคุณหมอไว้สองเชือกนะมีพ่อใหญ่ทองคูณนะครับแล้วก็พังกำไลนะครับที่มีอาอาการนะครับเป็นฝีนะครับบน หน้าผากนะครับของน้องกำไลนี่ แต่ว่าโชคดีนะครับเรามีรถครับ ถ้ามีรถบรรทุกหญ้านะครับนี่ถ้าได้เยอะเต็มคันแบบนี้นะครับก็ตอนเย็นก็อาจจะเบาตัวลงนะครับถ้าหากมีต้นสับปะรดสั่งมานะครับก็ผสมกันครับตอนเย็นก็กินหญ้าครับต้นสับปะรดก็พออ่าอิ่มนะครับช่วงเย็นนะครับช่วงเช้าเราก็ตื่นไปตัดหญ้าหาอาหารอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็สะดวกนะสะดวกขึ้นมาอีกหน่อยนะเวลาพักผ่อนก็มีมากขึ้นเพราะว่าเลี้ยงช้างนะครับเราก็ต้องตื่นแต่เช้านะครับทำความสะอาดก่อน ที่ช้างนอนแล้วก็ไปตัดหญ้าหาอาหารครับบางทีก็ไปตัดหญ้าก่อนกลับมาทำความสะอาดพาช้าง มานะครับอาบน้ำกินน้ำรอทำงานอีกทำงานแล้วก็ทำทั้งวันนะครับทั้งทั้งวันก็คือรอสแตนบายทั้งวันถึงแม้ว่าไม่มีแขกเราก็ต้องรอนะครับอยู่นะครับทั้งวันนะไม่มีไม่สามารถที่จะออกไปตัดหญ้าหาอาหารได้ช่วงเวลาทำงานนะครับยกเว้นเวลาเลิกงานช่วงเย็น นี่ถ้าหากว่ามีอาหารเยอะแบบนี้ก็ อุ่นใจนะครับอุ่นใจถึงแม้ว่า บางที่นะฝนอาจจะตกนะช่วงเย็นก็อาจจะออกไปลำบากนะแต่ก็ต้องออกไปจำเป็นนะแต่หากว่ามีรถกระบะนะบรรทุกหญ้าได้เยอะแบบนี้นะเราก็ไปตัดช่วงเย็นทีเดียวเลยถึงแม้ว่าฝนจะตกมาก็ตามนะช่วงเย็นนะเราก็สบายตัวสบายใจนะได้หญ้าได้อาหารให้กับช้างนะเราก็ไม่ต้องไปตัดอีกช่วงเย็นหากว่าฝนตกนะหากว่าหาหญ้าไม่เพียงพอนะมีเวลามากพอนะ บางวันไม่ค่อยเหนื่อยเราก็สามารถที่จะ ออกไปตัดอีกได้นะครับช่วงเย็นเพราะว่ามีรถกระบะนะครับเดินทางไกลนะครับได้ นี่มาดูบรรยากาศช่วงเย็นนะครับช่วงเช้านะครับเย็นๆนะครับบรรยากาศเย็นๆ อากาศสดชื่นนะครับช่วงเช้าวันนี้นะครับนี่นะพ่อใหญ่ก็สดชื่นนะครับกินหญ้ากินอาหารได้อุดมสมบูรณ์ นี่นะครับกินหญ้าดีแม่พูนนะถึงแม้ว่าฟันหลุดนะก็ยังเคี้ยวหญ้าลำ แข็งๆได้นะครับ ตีหูนะครับสะบัดหางนะครับมีความสุข ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ